สวัสดีครับผมจาก Dc Racing นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mazda 2 4 ประตู 2019 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นชุดแต่งผสม 3 in 1 ระหว่างสเกิร์ตหน้า IDEO สเกิร์ตข้าง Drive 68 และสเกิร์ตหลัง Drive 68 ตัวนี้จะเป็นงานแท้รอบคันนะครับ ชุดผสมเรามาดูกัน ความสวยงามและลงตัวของเขานะครับผม ตัวนี้นะครับด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ยางซามูไรให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้แถมไปนะครับผม แล้วก็ ด้านข้างจะเป็นด้านข้างของ Drive 68 นะครับ ตัวนี้ มุมบานพับด้านในก็จะเจาะน็อต ฝั่งละ2ตัวนะครับผม ด้านหลังก็จะตัดด้วยเส้นสีแดงและสติ๊กเกอร์ Drive 68 และปลายท่อคู่สแตนเลสแท้นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังจะออกแนวสปอร์ตลงตัวเลยนะครับ ฝั่งฝาจะเป็นปลายท่อสวมนะครับ ไม่ได้ติดมากับสเกิร์ต ฝั่งซ้ายนี่จะติดมากับสเกิร์ตนะครับผม ตัวนี้ย้ำนะครับ เป็นชุดผสมนะครับ อันนี้ด้านข้างกับด้านหลังนี่ก็จะเป็นค่ายเดียวกัน ทรง Drive 68 แต่ด้านหน้านี่จะเป็นงาน IDEO ของแท้นะครับผม ตัวนี้สวยครับ สวยมาก ผมยังชอบเลย <laughs> รถผมยังแอบแต่ง คันหลังนะครับ สีบรอนซ์ยังใส่ชิ้นหน้า IDEO เลยครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ